สนับสนุนโดย นมดัชมิล
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่เสาร์อาทิตย์มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่สมุทรปราการ ที่บ้านเลขที่ สิบทับสี่สิบเก้า ตำบลบางพลีน้อย อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ คุณเฮนริกเดอโคตและคุณรุ้งการเดอโคตสองสามีภรรยา ได้จัดงานแต่งงานให้กับลูกฝาแฝดชายหญิง อายุ ห้า ปี ชื่อเด็กชายโรนัลและเด็กหญิงปราณฉัตรลูกครึ่งไทยเนเธอร์แลนด์ การจัดและพิธีกรรมเป็นไปตามความเชื่อแบบโบราณของไทย ว่าถ้ามีลูกฝาแฝดชายหญิง จะต้องจัดพิธีแต่งงานให้ มิฉะนั้นเด็กทั้งสองจะพลัดพรากจากกัน เจ้าบ่าวเริ่มตั้งขบวนแห่ขันหมากตั้งแต่เวลา เก้าโมงเก้านาที โดยมีญาติๆถือต้นอ้อยต้นกล้วย พร้อมอาหารคาวหวาน ตั้งขบวนแห่มาสู่ขอเจ้าสาวที่บ้าน เมื่อมาถึงหน้าบ้าน ต้องผ่านประตูเงินประตูทอง ต้องจ่ายเงินซะก่อน จึงสามารถเข้าไปหาเจ้าสาวได้
ขอบคุณค่ะ ให้ป้าหมวยด้วย ให้ป้าหมวยด้วย
หลังจากนั้นทำพิธีสวมแหวนมั่น พร้อมแสดงสินสอดทองมั่น เป็นเงินสด สองแสน บาท ทองคำหนัก ยี่สิบ บาท รวมมูลค่าสินสอดทองมั่นทั้งหมด หกแสนหกหมื่น บาท คุณรุ่งการผู้เป็นมารดาบอกว่า ลูกทั้งสองคนแม้จะเป็นฝาแฝดกัน แต่มีความต่างกัน ลูกสาวมีความเป็นผู้นำ ชอบทานเนื้อสัตว์และอาหารฝรั่ง ไม่ชอบอาหารไทย ส่วนลูกชายเป็นเด็กมีระเบียบวินัย กินอาหารได้ทั้งฝรั่งและไทย โดยเฉพาะส้มตำ แต่ไม่ชอบเนื้อสัตว์ พร้อมฝากคำแนะนำถึงผู้ที่ต้องการมีลูกแฝดว่า ต้องมีความพร้อมด้านร่างกายตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ เมื่อเติบโตก็ต้องใส่ใจเรื่องการเรียนรู้ทางสังคม โดยเฉพาะเรื่องโซเชียลมีเดีย
สวย เก่งจังเลย
มีลูกแฝด ถ้าครอบครัวมีเงินก็มีความสุขดีครับ น้องรู้ต่อมาไปอ่างทอง ที่วัดฝาง ตำบลไผ่จำศีล อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นำโดยเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบต ผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้าน ได้ร่วมกันจัดทอดผ้าป่าทางเรือ โดยจัดขบวนเรือผ้าป่าล่องไปตามแม่น้ำน้อย นำผ้าป่าไปถวายที่วัดอ้อย วัดขุมทอง วัดสำโรง วัดราชสกุณา วัดวิเศษชัยชาญ วัดสนาม วัดท่าช้าง และวัดธรรมนบ รวม แปด วัดเพื่อเป็นพุทธบูชา บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ร่วมร้องรำทำเพลง และถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีการทอดผ้าป่าทางเรือที่สืบทอดต่อกันมาคุณวิชัยลิมวัฒนชัย นายกเทศมนตรีตำบลวิเศษชัยชาญบอกว่าการจัดงานนี้นอกจากเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นการจัดงานเพื่อส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อกันไปด้วย ของเก่าของดีต้องช่วยกันเก็บรักษาต้องรู้ต่อมาไปพิษณุโลก บริเวณที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกวันนี้มีงานใหญ่ประจำปีของชาวนครไทยที่สืบสานกันมาตั้งแต่โบราณ คือพิธีแห่ธงขึ้นไปปักบนยอดเขาช้างล้วงเพื่อระลึกถึงพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางยางในอดีตซึ่งต่อมาคือพ่อขุนศรีอินทราทิต เป็นการรำลึกถึงชัยชนะของพ่อขุนบางกลางหาวที่ชนะศึกและเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่เชื่อกันว่าการปักธงจะทำให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข ถ้าปีใดไม่ปักธง จะทำให้เกิดภัยพิบัติทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหรือเสียชีวิต คุณทรงพลวิชัยขัดคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธี ท่านรองผู้ว่าแต่งตัวเป็นทหารโบราณเท่มาก ธงทั้งสามผืนเป็นฝีมือการทอของทุกภาคส่วนในอำเภอนครไทย วันนี้จะนำไปปักบนเขาสามยอดคือยอดเขาชั้นเพน เขาย่านไฮและเขาช้างล้วง เริ่มจากที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการ ขึ้นไปประมาณสี่กิโลเมตร ก็ถึงเขาชั้นเพน ซึ่งเป็นหินขนาดใหญ่สูงประมาณสิบห้าเมตร ท่านรองผู้ว่าหาบธงด้วยตนเอง ประชาชนมาร่วมงานมีทุกเพศทุกวัยชาวต่างชาติก็มีครับสะพายลูกขึ้นหลังมาด้วย
เยี่ยม
เดินต่อไปอีกสี่ร้อยเมตรถึงเขาย่านไฮ มีลักษณะเป็นหน้าผาตระหง่านสูงประมาณสิบห้าเมตร จากเขาย่านไฮ เดินต่อไปอีกหนึ่งร้อยเมตรถึงเขาช้างล้วงสูงประมาณสิบห้าเมตร ที่แต่ละยอดเขามีพระภิกษุขึ้นไปสวดเจริญพระพุทธมนต์ก่อนยกเสาธงปักบนยอดเขา นำธงที่หาบขึ้นไปผูกกับไม้ไผ่ลำใหญ่ที่เตรียมเอาไว้ หลังจากปักธงบนยอดเสาสำเร็จทุกคนโห่ร้องอย่างมีความสุข รบชนะก็ต้องฮึกเหิมครับต้องรู้ต่อมาไปโคราช หลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จชาวบ้านบ้านหนองขามอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา พากันนำจอบเสียมออกมาขุดปูนาบริเวณทุ่งนา ป้าสมหวังดีพิมายชาวบ้านตำบลหนองระเวียงบอกว่า สาเหตุที่ต้องมาขุดปูนาในช่วงนี้เพราะตามผืนนามีปูนาขุดรูตามธรรมชาติอยู่เป็นจำนวนมากจึงออกมาขุดหาปูนาไปทำอาหาร ถ้าหาได้มากก็เอามาขายเป็นรายได้เสริม ป้าบอกว่าปูนาในช่วงนี้รสชาติมันอร่อยนำไปทำอาหารได้หลายอย่าง โดยเฉพาะเมนูอ่อมปูนาลาบปูนาและปูนานึ่งเป็นอาหารจานเด็ดของคนทั่วไป
อ๋อครับ
แม่ค้าร้านอาหารอีสาน
แบบนี้ใช่ไหม
และแม่ค้าส้มตำชอบมาก ปูนาช่วงนี้ซื้อขายกันในราคาตัวละหนึ่งบาท ในแต่ละวันป้าสมหวังขุดปูนาได้เฉลี่ยวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ตัว ทำให้แต่ละวันมีรายได้เข้าบ้านพอสมควร นอกจากนี้ยังนำปูนาส่วนหนึ่งมาดองใส่โหล เพื่อเตรียมเอาไว้ให้ลูกๆ ที่กลับจากทำงานจากกรุงเทพมาเยี่ยมบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้กินอีกด้วย
อันนี้เอาไปขายนี่ใหญ่
<laughs> คุณไปกิน
เอาไปกินอืม
รอลูกกลับมาปีใหม่
อ๋อเอาไปให้ลูกไปกินวันทำงานนะเนาะ
เวลากินตอนเวลากินตอนลูกมาเนี่ยแหละ
เนาะครับ
จ้า
แม่คนไทยก็เป็นแบบนี้ครับ ทานอะไรอร่อยก็นึกถึงลูก ต้องรู้ต่อมาไปพังงา ที่บ้านเชี่ยวหลอด อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา มีที่พักแนวแคมปิ้ง พร้อมจุดชมวิว ดูพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก และดูดาวในยามค่ำคืน พร้อมมีคาเฟ่เล็กๆชื่ออาทิการ์เด้นแคมปิ้ง มีนักท่องเที่ยวในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง หลั่งไหลเข้ามาเที่ยว โดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดยาว เจ้าของได้ปรับพื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นสวนยางพาราเก่าอยู่บนเนินเขา ให้กลายเป็นจุดชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมจุดกางเต็นท์และลานกิจกรรม ส่วนพื้นที่ด้านล่างเป็นสวนปาล์มน้ำมัน ทำเป็นคาเฟ่เล็กๆ และมีที่พักเป็นเต็นท์ หรูหราทีเดียวครับ พร้อมจุดถ่ายรูปเช็คอินเก๋ๆ มีพันไม้ด่างหลายสายพันธุ์ไว้ให้ชม แถมมีลำธารสายเล็กๆไหลผ่าน ได้สัมผัสกับบรรยากาศช่วงกลางคืนที่มีอากาศเย็นสบาย ล้อมวงปิ้งหมูกระทะกันบรรยากาศแบบเข้าถึงธรรมชาติอย่างแท้จริง ตื่นเช้าก็ขึ้นไปชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น บางวันมาพร้อมกับทะเลหมอก เห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เจ้าของสวนอาทิการ์เด้นแคมปิ้งบอกว่าที่พักที่นี่ใช้พนักงานบริการเป็นชาวบ้านในพื้นที่ทั้งหมด เป็นการสร้างงานให้คนในชุมชน เป็นที่ท่องเที่ยวที่เข้าทางคนชอบผจญภัย ต้องรู้ส่งท้ายไปกำแพงเพชร ที่ศาลหลักเมืองกำแพงเพชร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้คุณแม่ลูกสอง คุณสุภาพรนินบดี หรือคุณโอ อาชีพเป็นผู้ช่วยทันตกรรม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เดินทางมาแก้บนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร ถามว่าเธอมาแก้บนเรื่องอะไร คำตอบ เรื่องขอหย่าสามีสำเร็จ เนี่ยครับ มาพร้อมกับทะเบียนหย่าคุณโอ้เล่าให้ฟังว่าเธอจดทะเบียนสมรสกับอดีตสามีมานาน สิบห้า ปี มีลูกสองคน แต่เมื่อ ห้า ปีก่อนตัดสินใจขอหย่า เพราะช่วงหลังชีวิตคู่ไม่ราบรื่น ทะเลาะมีปากเสียงกันบ่อย แยกกันอยู่คนละบ้าน แต่อดีตสามีไม่ยอมเซ็นใบหย่า จะจ้างทนายก็ต้องใช้เงินมาก เธอมีเงินเดือนแค่ แปดพัน บาท มีลูกอีกสองคน ไม่รู้จะพึ่งใคร เลยตัดสินใจบนกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกำแพงเพชร ขอให้ท่านช่วยด้วย ถ้าการหย่าสำเร็จ เธอจะแก้บนด้วยการเดินเท้าจากศาลหลักเมืองไปยังโรงพยาบาลที่ทำงานของเธอรวมระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร หลังจากบนผ่านไปได้สองเดือน อยู่ๆก็มีคนที่รู้จักนำเงินค่าจ้างทนายมาช่วย บอกว่าอยากช่วยเพราะเห็นคุณโอ้ทนทุกข์มานานแล้ว นี่ครับเธอแก้บนแล้วตลอดการวิ่งและการเดินแก้บนมีเพื่อนวิ่งและขับรถคอยตามอยู่ข้างหลังตลอดทางการวิ่งและการเดินแก้บนของคุณโอ้ในวันนี้ใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมง หลังจากถึงที่ทำงานคุณโอ้บอกว่าดีใจมากเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับคืนมา
ตัวเราเองไม่ใช่เป็นคนมีฐานะเนาะก็หนูก็เลยไม่อยากเสียเงินในการฟ้องหย่าในเรื่องที่แบบไม่น่าจะมาเสียเงินเรื่องแบบนี้ผู้ชายแบบนี้อะไรก็เลยยกมือไหว้หันหน้ามาทางศาลหลักเมืองว่าถ้าลูกได้หย่ากับผู้ชายคนนี้แบบราบรื่นไม่มีอะไรติดขัดอ่ะลูกอ่ะจะขอวิ่งด้วยการเดินก็คือผ่านพ้นได้ดีเรียบร้อยไม่มีอะไรติดขัดเลยวันนี้หนูก็เลยมาแก้บน
อายุสามสิบเอ็ดแต่งงานกันมาสิบห้าปีรักกันเร็วไปหน่อยไหมครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่